ครับมาแล้วครับนี่คนนี้มาในภาพใหม่นะครับ จะมาตัดทรงโมฮอค ทรงโมฮอคเนี่ยผมก็เข้าใจว่า เอาไว้ด้านบนแล้วก็ตัดด้านข้างออกนะครับ ดูครับทรงโมฮอคเนี่ยผมจะใช้เบอร์ 0เนี่ยมาแบ่งระหว่างคิ้วเนี่ยระหว่างกึ่งกลางคิ้วเนี่ยดูนะครับ ทรงโมฮอค นี่เห็นไหมครับ ทรงโมฮอคมันจะสวยมากเลยเห็นไหมตัดแต่ด้านข้างออก นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าโมฮอค ครับ ทำให้ดูว่าวิธีตัดโมฮอคเนี่ยใช้เบอร์0เป็นตัวตัด ระหว่างคิ้วตรงนี้ครับเนี่ยตรงหัวคิ้วเนี่ยให้เป็นขอบเส้นอย่างสวยเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน ดูฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงระหว่างคิ้วกับมานี่เป็นรอยเส้นอย่างนี้ดูนะครับ ตัดให้ดูแบบเป็นโมฮอค ทรงโมฮอคเนี่ยเขาจะตัดอย่างนี้ แล้วด้านข้างนี่จะไถขาวหมดเลย ดูนะครับ นี่คือวิธีการขึ้นทรงโมฮอค ดูทรงโมฮอคเนี่ยมันจะชัดเจ๋วเลยดูนะครับ ตรงนี้เราไม่สวยเราก็กึบอย่างนี้นิดนึง ดูด้านหน้าเลยจะเห็นชัดเลยโมฮอคเนี่ยจะเอาไว้ด้านบน และด้านข้างนี่ถูกตัดออกหมดเลยครับเนี่ย ดูนะครับ ตัดออกหมดเลยเห็นไหมครับ ใช้เบอร์0เป็นตัวตัด นี่ครับดูด้านหน้าเนี่ยโมฮอคเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ก้มลงนิดนึงนะครับนี่ทรงโมฮอคมันจะเป็นอย่างนี้ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ